ดีค่ะ วันนี้เราพาเข้ามาสำรวจ ป่าบริเวณตรงที่เราเคยเจอ รังมดใหญ่ๆค่ะ ป่านี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ เมื่อตอนที่เรามาแล้วก็เจอแล้วก็ฝนตกหนักเนาะ ตอนนี้เราก็เลยบุกเข้ามาสำรวจอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็หวังว่าเราจะมาถูกที่นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้หายากอะไรมากนะคะ ดูป่าค่ะ อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ตรงนี้ค่ะ แต่ตรงที่เราไปเนาะอีกที่หนึ่งนะคะ ขวามือทางนี้นะคะ เราก็มาเจอเขาอยู่นะคะนี่ค่ะ ทั่วไปตรงนี้นะคะ แต่เขาจะอยู่ข้างหน้าเรานี่นะคะ แต่เราเดินเลาะมาตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ก็ให้ชมบริเวณที่เรากำลังจะพาไปชมมด มดที่เราเจอวันนั้นนะคะ ที่รังใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ผ่านไปหลายอาทิตย์แล้วเนาะ เราเลยแวะมาสำรวจเขาอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ มาอีกทางหนึ่ง วันนี้เราเข้าทางซ้ายนะคะ ก็จะ รกนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตามหลักเราต้องมาจากทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่รกนะคะ ตรงนี้ ก็ไป เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนั้นเราขึ้นทางนี้ค่ะ เราขึ้นทางนี้ เราจอดรถไว้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นมาเนาะ วันนี้เรามาสำรวจดูนะคะว่า เขาเป็นยังไงบ้าง ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ค่อยๆเดินค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าเขา ตีวงกว้างมาก ตีวงกว้างจากนี้มาก นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ เราจะไปทางนี้เนาะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ ประมาณสัก3 โมงกว่าเกือบ4 โมงนี่ไง เรามาเจอแล้ว เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบริวารมดทั้งนั้นเลยนะคะ บริวารมด เราเดินต้องระวังนะคะ ก็มีรอยคนเดินเนาะ คนเขาก็อาจจะไม่ได้สังเกตเหมือนเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกกองหนึ่ง อีกกองหนึ่งมีตรงนี้นะคะ นี่ เขาเพิ่งมาทำใหม่นะคะ นี่ อันนี้เขาก็มาทำใหม่ ตรงที่เรายืนอยู่ไม่มีนะคะ มีแต่มีไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ มีไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ นี่มดทั้งนั้นเลยนี่ เพราะว่าเขาย้ายออกมาทางนี้นะคะ นี่ ตรงต้นไม้นี่อีกกองหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้ก็บริวารเขาทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ บริวารมดทั้งนั้นเลย ที่เรายืนอยู่บริวารทั้งนั้นเลยนะ เราต้องเดินแบบระวังมาก นี่ค่ะ ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ตอนนี้เขาก็ขึ้นรองเท้าแล้วนะ เราก็ต้อง เขากัดรองเท้าเราค่ะ เยอะมาก เห็นไหม นี่กัดรองเท้าเราเนาะ ก็ตีวงกว้างมาก แต่เนื่องด้วยว่า <coughs> ฝนตกเนาะ เนื่องด้วยว่าฝนตกเขาก็เลยแบบไม่ค่อยออกมากระจายเหมือนตอนที่ว่าที่เรามารอบแรกนะ ที่เรามารอบแรกนี่โอ้ยนี่เราเดินไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้เราเดินไม่ได้เลย นี่เห็นไหม นี่ นี่ตรงนี้ก็ของเขา นี่ ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ดูนะคะ นี่ดำเต็มกระจายไปหมดเลยนะ นี่เขาก็ตีวงกว้างมากตอนนี้ รองเท้าเราก็โดนเหยียบโดนกัดเนาะ เราก็ต้องระมัดระวังเนาะ กัดเจ็บนะคะ กัดเจ็บมาก เดี๋ยวเราหนีก่อนนะคะ เราหนีมาตั้งหลักก่อนนะพี่น้อง นี่ ถ้าเราเดินขึ้นมาทางนี้นะ ถ้าเราเดินขึ้นมาทางนี้นะ มันก็จะไม่เป็นไรเนาะ แต่นี่เราไม่ได้มาทางนี้เนาะ นี่ กัดขากัดรองเท้าเราเนาะ เข้าไปในรองเท้า ก็จะเจ็บ เจ็บปวด นี่ เราก็ปัดเข้าก่อนเนาะ ปัดเข้าก่อน ก็ป่านี้ที่เรามาเดินหาเห็ดเนาะ แต่ตอนนี้เราไม่หาแล้วเห็ด เราก็มาพามา <coughs> อันนี้เขาทั้งหมดเลยนะคะ คือมดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเขาก็มาสร้างรังอยู่ตรงนี้อีกนะคะ นี่ทางนั้นเลยที่เราเดินอยู่นี่เขาทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ เขามาสร้างรังอยู่ตรงนี้อีก นี่ ต้นไม้นี่ก็รังเขาแล้วก็นู่นที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้ตรงนู้นก็รังเขานะ ตรงนั้น แล้วรังแม่ใหญ่ของนี้อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่รังแม่ใหญ่นะที่เราพามาวันนั้น วันนี้เราก็พามาชมอีกเนาะ แล้วก็ดูป่าตรงนี้เนาะ ป่าอุดมสมบูรณ์ แล้วเราก็มาเจอเห็ดเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่เห็ดค่ะ แต่เห็ดอันนี้ก็ไม่น่าจะเอาไปแกงได้ค่ะ ไม่น่าจะแกงได้นะคะอันนี้เห็ดนี้ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ผู้คนเดินออกกำลังกายกันนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ ผู้คนก็ออกมาเดินกำลังกายกันนะ แล้วก็อ่ะไปไกลนู่นออกหน้าผานู่นที่เราไปวันนั้นนะ แล้วก็นี่ค่ะ วันนั้นเราก็พามา นี่ค่ะ พี่น้องเยอะมาก เห็นไหมนี่มดทั้งนั้น เราไปใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย ทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหม ดำแบบ เยอะมากเนี่ย เขากระจายไปทางไหนบ้างก็ไม่รู้ โอ้ย เราจะไปยังไงเนี่ย เราก็โดดตรงนี้เนาะ โดดตรงนี้ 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 พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราส่องข้างล่างก่อนเนาะว่าเราเดินได้ไหม ได้ตรงนี้ไม่มีค่ะ แปลก เยอะมากไปนู่น บริวารเข้าไปนู่นเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เราแอบมาข้างหลังนะคะ อีกแล้วค่ะ นี่ อันนี้เราเข้ามาใกล้ได้นะคะ พี่น้องนี่ หลังจากที่เราเคยมาวันนั้นนะคะ นี่ วันนี้ก็มาสำรวจอีกรอบหนึ่งเนาะ ใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะ นี่ ใหญ่มากใหญ่มายเลยค่ะ อันนี้ก็มาสำรวจใหม่เนาะ อีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งตรงนี้ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่เขาก็ขึ้นมากัดรองเท้าตัวสองตัวก็ไม่เป็นไร นี่นะคะพี่น้อง รังมดใหญ่ก็ยังอยู่ค่ะ ใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะ ใหญ่กว่าเดิมอีกนี่ ป๊าดนี่ แล้วตีวงกว้าง 100 เมตรค่ะ นี่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์อีกเช่นเคยค่ะ ขอบคุณนะคะ จากที่เราพามาชมแล้วเราก็เดินกลับมาแล้วเราก็มาเจออีกรังหนึ่งนะคะ อีกรังหนึ่งตรงนี้ ซึ่งเราก็ได้สังเกตเห็นว่าทำไมมีมดเยอะตามทางที่เราเดินเนาะ ซึ่งเราก็สังเกตดูว่า อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่รอยคนเดินเนาะ มันเป็นรอยมด พี่น้องเอ้ย มาดูอีกที่หนึ่งนี่ เขาย้ายมาอยู่อีกมุมหนึ่งนี่ เห็นไหม ตอนนี้เขากำลังสร้างรังแบบใหญ่อีกรังหนึ่งนะคะ ดู ป๊าด พี่น้อง มิน่าทำไมเราเดินแล้วมันถึงได้เจอแบบเยอะมาก นี่นี่นี่ เขามาสร้างรังอีกมุมหนึ่งตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ ใหญ่มากพี่น้อง เขาย้ายมาจากรังใหญ่ค่ะ อีกรังหนึ่ง เพราะตรงนั้นมันใหญ่มากเนาะ เขาก็เลยย้ายออกมาทำรังตรงนี้อีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องคะ ปาติโท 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 ใหญ่มาก ใหญ่อันดับ 2 แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดค่ะ สุดยอดจริงๆ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม